สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะพี่น้องเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า เฮ้ย <laughs> ฝั่งอิงแลนด์จะพาออกเดินพี่น้องค่ะมันไม่ค่อยเห็นมันมืด อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่น้องค่ะอากาศไม่ค่อยดี แต่ว่าก็ออกเดินคือเก่าเพราะว่าถ้ารอให้มันอากาศดีไม่มีวันอากาศดีเลยช่วงนี้เนาะวันที่เดินอยู่นี้ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วค่ะเนาะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยล่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ้า พบแต่สิ่งที่ดีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะ ไปสิพาไปเดินจ้า
A bag full of dirty knickers.
เส้นทางที่เดินก็คือเส้นแถวบ้านคุณย่าเด้อพี่น้องคะมันมีหลายเส้นทางเนาะจะพาเดินไปเส้นนี้ เราเคยมาแล้วเหรอเส้นนี้เบิ่ง ต้นบักไอ้อย่างนี้แอปเปิลปลาพี่น้องใส่เคยมากินอยู่สมัยมา ใหม่ๆมาเก็บกินมึง อันปูเพิ่นเป็นห่วงว่าสันเนาะค่ะตอนใส่มาใหม่ๆใส่เก็บกินเพิ่นบอกว่าเธอจะขี้แตกนะเพิ่นว่าประมาณนี้นะเดี๋ยวขี้ไหล โอ้รู้ฉันน้อยไปแล้วว่าสันดอก <laughs> หมายถึงว่าเราเป็น ท้องไม่อันนั้นนะจ๊ะท้องไม่เสียเร็วคนที่นี่เขาท้องเสียเร็วเขาจะไม่กินของอะไรเปรี้ยวๆใช่เราชอบกินของเปรี้ยว ไปจะพาชม ข้างทางไปน้ำพี่น้อง พอลูก เสียงน้ำไหลแค่นี้ใส่ก็ดีใจแล้วพี่น้องหาเบิ่ง ท่อระบายน้ำ จากฟาร์มเนาะจ้ะแล้วก็ลงไหลลงสู่แม่น้ำจ้ะนะจ้ะแบบว่า ช่วงนี้ฝนตก น้ำเยอะมากเลยค่ะตกทุกวันเลยพี่น้องเอ้ย ตกซุมือ ตกซุมือซุเว่นยังวะ ข้าสิพาไปเบิงหัวน้ำตาลเนาะจะพาแก้ตัว <laughs> ที่มารอบก่อนนั้น คนถามว่าเขาเอาไปทำอะไรเนาะค่ะ หัวตัวนี้เคยไปทำเป็นหัวเป็นน้ำตาลจ้ะเป็นหัวเชื้อน้ำตาลแล้วก็เอาไปทำอันนั้น ใครจะพาเบิ่งนี่ แล้วก็เอาไปให้สัตว์กินแล้วแต่พันธุ์เนาะค่ะ พันธุ์ที่เขาเอาไปให้สัตว์หรือว่าเอาไปทำ น้ำตาลมันก็จะมี นี่เขาเรียกหัวน้ำตาลล่ะ พี่น้องเบิ่งเป็นหัว บุ้ย ใส่สะอ้อนสะอ้อน หุ่น หุ่นคนยางอยู่หุ่น <laughs> สายทายให้เบิ่งเพราะว่า ให้รู้ว่าเป็นเส้นทางเดินเนาะค่ะ ออกกำลังกายเบิ่งฟาร์มสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ย หุ่นเราเดินมาจากทางนู้นบ้านย่าโจร พี่น้องคะ โอ้ย เบิ่ง หัวน้ำตาลนะพี่น้องเด้อ sugar cane เขาเรียกโอ้ยไม่บ่แม่น <laughs> ว่าผิด sugar beet บ่แม่น sugar cane <laughs> เหมือน sugar cane จะเป็นน้ำอ้อยเนาะอันนี้เขาเอิ้น sugar beet เป็นอันหัวน้ำตาลจ้ะเขา ผู้เมื่อย เขาเอาไปทำน้ำตาลเหมือนไส้บ้านแหละจ้ะ บางพันเขาก็จะเอาไปให้วัวกินเนาะจะเอาไปให้สัตว์กินไหม เหมือนกับว่าเป็น น้ำตาลแล้วมันให้พลังงานเห็นไหมจ้ะพี่น้อง แถวๆนี้มีโรงงานแต่ว่าไม้บอกว่าปิดไปแล้ว <laughs> เห็นอย่างนอกสองคนนะ เมลี่อะไรนี่
Horse shit.
ขี้อะไร
ขี้ม้า
ขี้ม้า นี่แหละเป็นทางม้าด้วยค่ะเป็นทางม้าแล้วก็ทางคนเดินนะคะ เนาะพี่น้องคะตอนมาแรกๆใช่มีความสงสัยมากๆเลยว่าเอาที่ดินคนนะนี่แล้วก็ทำประตูเนาะทำไมต้องมีที่ให้คนเดินด้วยเนาะใช่ป่ะ หมายความว่ามันเป็นกฎหมายค่ะสันพี่น้องคะ เขาก็จะมีหมายถึงว่ามันก็จะมีแบ่งเนาะว่า พื้นที่ของเธอนี่หมายถึงว่าตรงนี้ นี่ถึงนี่นะจังสินะค่ะแล้วรอบนี้ก็คือเป็นฟุตบาท พับลิกให้คนเดินให้ม้า มึงเห็นบอลขี่ม้า <laughs> ให้ม้าไป วิ่งอย่างสินะคะให้คนขี่ม้าพี่น้องคะเราจะประมาณนี้พี่น้องมีเกือบทุกหม่องที่อังกฤษคือสามารถเดินไปได้แต่ว่าขอให้เราเห็นสัญลักษณ์เขียนว่า public เนาะค่ะ public ก็คือสาธารณะพี่น้องนี่แหละ เบิ่งเขาเจ้าปลูกบ่รู้ว่าจะปลูก ข้าวบาเล่หรือสาลี่นะคะมีแค่สองเขานั่นแหละอยู่แถวๆนี้เนาะจ้ะเนาะนะกำลังขึ้น กำลังขึ้นจ้ะ แต่ว่า ยังไม่งามแถวนี้เนาะ เป็นขี้ตมนี่พี่น้องเละตุ่มเปะเลย <laughs> เราต้องใส่รองเท้าบูทนะแม่จ๋าเห็นว่าแบบใหม่กับแม่ลี่ล่ะอย่างนี่ล่ะฝั่งทางนู้นก็จะเป็น หัวน้ำตาลพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ล่ะธรรมชาติ บ้านนอกอังกฤษเด้อค่ะมูจะมาลุยขี้ตม น้องเมลี่ระวังรองเท้าหลุดเด้อ รองเท้าอันนั้นหมายถึงว่ามันขี้ตมมันเหนียวเนาะ ขาขึ้นแต่รองเท้ายังอยู่ในขี้ตมเลยสินะบางเทื่อเมลี่นะ <laughs> พี่น้อง พามูเจ้ามาย่างขี้ตมมา ออกกำลังกายค่ะพี่น้อง ดีนะฝนบ่ตกเป็นบ่อน้ำเต็มนี่คือฝนตกมาหลายมื้อค่ะ 4-5 มื้อแล้วฝนตก เอลี่เข้าไปยังล่ะลูกมันบ่เละบ่ทั้งนั้นเละกว่าบ่ พี่น้องเอ้ย ลมวอยวอย พัดอันนั้นแวะแวะ <laughs> อันว่าเป็นอย่างเราคิดหอดบ้านจ้ะลมเนาะลมเหมือนไอ้นาเกี่ยวเขาจ้ะเหมือนบรรยากาศ ตอนเกี่ยวข้าว อะไรไหมเข้า อันนั้นเป็นข้างในนั้นจะเป็น private land เขาไม่ให้เข้าเขาเขียนอยู่แต่ก็มีคนเดินเล่นอยู่หรอกหมายถึง นะพี่น้อง เห็นโบลัดเลาะไปทั่ว <laughs> พี่น้องเบิ่งนาที่นี่ จะไม่ชอบน้ำเยอะเห็นบ่น้ำกำลังไหลลงมา ไหลลงไปหน้าเข้าเจ้าไทยให้เบิ่งเนาะค่ะพอฝนมันตก 4-5 วันเห็นบ่ เขาบาลีหรือเขาสาลีบุ ถ้าน้ำหลายๆบ่ดีสำหรับเขาทั้งนี้เด้อจ้ะ ไม่เหมือนบ้านเราว่าจะต้องมีน้ำขังอะเนาะ พี่น้องคะ บรรยากาศดีดี โอ้ อะไรนะเมลีจ๋า
Little bridge.
โอ้ cross the bridge wow a little bridge <laughs> เก่งมากลูกสาวใคร <laughs> พี่น้องคะ นี่แหละเห็นไหม public
Quick.
ฟุตบาท เขาก็จะมีที่ให้เราขึ้นเลยตรงที่เขากั้นที่เขาไว้ด้วยแต่ก่อนทรายพาทุกคนเดินไปนู่นแล้วมีแกะด้วยนะ มีแกะด้วยเนาะย้ายแกะเขาย้ายแกะไปไหนเราไม่รู้ มึง <laughs> วันนี้เสื้อกันหนาวใหม่เอา ใส่มาไหมคือว่าเธอเป็นบ้าแล้วแค่นี้เธอสิเปลี่ยนเสื้อแมนอยู่ใส่ลืมไม่นี่ก็บ่ได้เปลี่ยนเสื้อเห็นว่านะ แต่ก่อนพาไปทางนู้นวันนี้มาทางนี้นะพี่น้องขาพามาทางนี้ นี่ ที่ตรงไหนที่ให้เดินได้เขาก็จะบอกเรานั่นแหละจ้ะพี่น้องเด้อ เป็นอย่างนี้จ้ะทางอังกฤษเป็นแบบนี้ โอ้ลมดีดีพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องคะเดี๋ยวจะพาเดินไป
It's a little dog.
เข้าหมู่บ้านที่ย่าโจรอยู่เนาะพี่น้อง
Dog.
อัน นี่ทางนี้ก็ไปเดินได้ใส่เคยพาไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ
Deep.
นกอะไรนะ
How deep in that one?
แต่ก่อนมีม้าได้มายืนท่อหล่อไทยแหล่อยู่แถวนี้ม้า ไปใส่แล้วบุมือนี่มันลมม้าเขาไม่ชอบลมพี่น้อง ม้าจะไม่ชอบลม นี่ ไมเคิลตอนหน่อยๆเนาะ ชอบมาเดินดูแถวนี้ กับพ่อกับแม่เขาเดินรอบหมู่บ้านเลยเดินมันมีหลายเส้นทางเดิน
Nick Nack.
อะไรนะเมลี
Those are called Nick Nack.
<laughs> ไปลูกไป นั่นไปดูโรงเรียนเก่าพ่อไหมเมลี ที่ ไอ้ม้าอยู่ วันนี้ม้าไปไหนแล้ว ไม่รู้ อันนี้โรงเรียนขวามือนี่จ้ะเป็นโรงเรียนที่ไมเคิลเขาเรียน ตอนเขาเด็กๆเนาะ โรงเรียนนี้ได้ระดับยอดเยี่ยมนะจ๊ะ คนมาเข้าเยอะพี่น้องคะ
Something called Rami's down here.
เสื้อน้องเมลี่สกปรกสิได้ซักละบัดครับโอ้ยปกติเสื้อกันหนาว บ่ได้ซักดูเลยจ้ะเนาะ ก็จะพาเดินไปเส้นนี้เส้นกลางบ้านจ้ะเส้นกลางหมู่บ้านแต่ก่อนทรายถ่ายเนี่ยเป็นเส้นหลังหมู่บ้าน นะโรงเรียน daddy ตั้งแต่ daddy เล็กๆเหรอไม่
It doesn't look like a big school.
big เท่ากับโรงเรียนน้องเมลี
Our school is big.
โรงเรียนน้องเมลีเล็กใหญ่กว่า ไปนั่งพักไว้นี่ขวามือนี้เป็นโบสถ์
This is our river.
ที่ย่ามาประจำแม่นี่ นั่น โบสถ์ที่ทรายพามาประจำที่คุณย่ามาประจำเซนต์ปีเตอร์เชิร์ชเป็นโบสถ์ประจำหมู่บ้านนะพี่น้องคะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์1 ถึง 2โบสถ์พุ่นละค่ะมันจะมี โบสถ์ของทั่วไปกับโบสถ์ของคาทอลิกเนาะเนี่ยตอนนั้นไปเส้นนั้นหลังหมู่บ้านอันนี้เส้นกลางหมู่บ้าน จะมีรถหน่อยค่ะเส้นกลาง แถวนี้บ้าน มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้อง พาทุกคนชม หมู่บ้าน นั่นตรงที่รถเลี้ยวเข้านั่นจะเป็น ผับนั่นไหมพี่น้อง ที่ทรายพาทุกคนมากิน อาหารแม่จ้ะที่คุณย่าชอบมา ไม้ก็มาดื่มสมัยเป็นหนุ่มจ้ะ จะมีส่วนใหญ่ทุกหมู่บ้านเลยจะมีผับพี่น้อง
Dad, when are we going to stop?
ผับนี่ไม่ได้มาเต้นมานั่นเด้อ <laughs> เป็นกินข้าวดื่มคุยกันนะสินะค่ะคนอังกฤษเขาจะนิยมเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นพวกไปเต้นไปอย่างนี้เมื่อคืนเนี่ยสิเป็น อีกอันนึงนะจ๊ะเป็นอีกอันนึงนี่ สกอตอาร์มนี่ขึ้นเป็นนี่เป็นที่จอดรถ แถวนี้ขึ้นชื่อค่ะสกอตอาร์ม บายเมลี่ <laughs> ไม่แต่ขี้ตมเธอนะ <laughs>
The Latin
อันนั้น Catholic Church พี่น้อง โบสถ์คาทอลิก
That used to be bus timetable.
แต่ก่อนมีไอ เวลาของรถวิ่งเนี่ยไหมคะรถประจำทางแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเด้อ บ้านหมู่บ้านนี้ไม่มีรถประจำทางผ่านมีแต่รถไอ้นั่นค่ะรถที่รับส่งนักเรียน ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีรถกันเนาะมันไม่ไกลด้วยค่ะ ไม่ไกลจากอันนั้นไม่ไกลจากเมืองที่ช้อปปิ้งจากที่พวกทรายอยู่อันนี้คาทอลิกเห็นไหมคะ Catholic Church คุณย่าไม่ได้เป็นคาทอลิกจ้ะเป็นโปรเตสแตนต์ ประมาณนี้ค่ะเดินลงไปนู่นก็จะมีอีก 4-5 หลังเนาะจ้ะแล้วก็ออกไปนู่นเป็นทางบ้านไปเมืองที่ทรายอยู่
That's me. No. No.
ไปค่ะคุณนายเมรีค่ะ สนุกไหมคะ
Yeah.
สนุกจ้าสนุก ได้ไมคอนเถ่าทุกเทียเลยโอ้ยเสือเมรีเอ้ย ได้ปั่นเสื้อหนูกับเสื้อแม่ ไปนี่ถ้าปกติใจพาทุกคนไปทางนี้คือ back lane ด้านหลังที่มีม้าที่เมรีชอบไปดูใช่ไหมเมรี
Yeah.
นี่จะมีม้า แล้วก็ไปตรงนู้นสุดไปนู่นก็จะเป็นสุสานนะพี่น้องมีสองเส้น หมู่บ้านนี่
All around the world.
Yeah คนกำลังเดินอีกแล้วเมรี เดินออกกำลังกาย เดินได้หลายเส้นทางอ้อม หากันนะจ๊ะ เขาเน้นเส้นทางเดินทางอังกฤษพี่น้องเส้นทางให้คนเดินออกกำลังกาย Smiling เอ้ย no
Fat chat. Fat chat.
อู้นั่นนะพี่น้องคะ ถึงบ้านย่าแล้วอู้น้องเมลี่เปลี่ยนรองเท้า
Why?
<laughs> เปลี่ยนรองเท้าแล้วเมลี่เด้อละเนาะพี่น้องคะประมาณนี้ละทริปวันนี้เนาะพาทุกคนไปชม บรรยากาศแบบครึ้มๆพี่น้องคะใจสีไทยเบิ่งครึ้มครึ้มเบิ่ง
Oh God.
ครึ้มแต่ว่าคนก็เดินออกเดินคือกัน
Oh no.
อะไรลูก รองเท้าสกปรกเลยบอก
Ah!
ไหน เช็ดออกค่อยใส่รองเท้าหนูบ้านน้องไม่ดีต้องถอดรองเท้าออกเลยลูกถอดถุงเท้าออกเลยย่างจังไหนจังเห็นมันเข้าไปหอดพุ่น <laughs>
Ah!
อยู่ในนั้นแหละเธอเนี่ยเด้ออยู่ในนั้นแหละ
No.
ถอดถุงเท้าออกเลยลูกนั่นแหละมันจะอัปเดตต้นไม้ให้ต้นไม้งามๆค่ะปลูกที่พวกไส้ปลูกนะแม่ใจพี่น้องเบิ่ง
I can't get up.
สวยๆอัน ต้นอันนี้บ่ทันได้ใหญ่ดอกเพราะว่ามันบ่ทันได้หวนนะจ๊ะลาเวนเดอร์อันนี้สวยๆของยาเขาปลูกใส่กระถาง
Ah!
เนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายสู่เบิ่งอัน อิหยังก็สนามหน้า สนามหญ้าของหญ้านี่แหละที่เพิ่น
Mum,
จ้ะ
Can I take my trousers off?
หนูไม่มีกางเกงเด้ นี่แหละที่เพิ่นชอบแบบว่าถ้าใบไม่ร่วงก็จะได้เห็นแบบนี้นะจ๊ะ จะได้มีอะไรดู ถ้าใบร่วงแล้วมันจะแบบเป็นก้นโตนนะไหมจ๊ะ <laughs> บ้านคุณย่ากับบ้านไมเคิลพวกไส้เน้นแบบว่า หน้าหนาวก็ไม่ให้ใบร่วงนะแม่จ๊ะก็จะโอเคอยู่ได้มีอะไรดูจังสนะจ๊ะเนาะ นี่สวนหน้าหนาวคุณย่า พี่น้องคะ เนาะ ลาเวนเดอร์เดี๋ยวก็ใหญ่ถ้าได้ใหญ่นี่ใหญ่เร็วค่ะลาเวนเดอร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นเลย ถอดถุงเท้าเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่ไปถอดให้ลูกมันจะเปื้อนบ้านยา นั่นล่ะจ้าพี่น้องคะ
There.
เปื้อนบ่ลูก เนาะโอเคลากันไปก่อนในวันนี้จ้ะบ๊ายบายก่อนไม่ได้ค่ะ
Bye bye.
สวัสดีจ้า
Bye bye. Bye.